สวัสดีท่านผู้ชมและกันนะครับ วันนี้ผมคนเดิมกับ Channel การันโมซาร์สตูดิโอกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ขออนุญาตมารีวิว พูดถึงความรู้สึกหลังชมแบบไม่สปอยหรือว่าไม่เปิดเผยเนื้อหาสำคัญนั่นเองนะครับสำหรับภาพยนตร์ที่ผมได้ไปดูมาแล้ว และจะมารีวิวท่านผู้ชมได้ฟังก็คือภาพยนตร์เรื่อง Black Adam ในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองอ่านะครับเป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ฝั่งของ ดี ซี Comic นะครับแต่ก็พูดว่าจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวละคร Black Adam นี่เป็นคู่ต่อกรกับตัวละครชาแซมนั่นเองซึ่งอยู่ในฝั่ง ดี ซี Comic อ่านะครับแล้วก็ได้มีภาพยนตร์หนังเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้วแล้วผมจะมารีวิวท่านผู้ชมได้ฟังนะครับซึ่ง ต้องขออนุญาตพูดถึงความรู้สึกสั้นๆกันก่อนนะครับแบบไม่สปอยเลยนะครับเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะว่าผมมีความรู้สึกไงกับมันบ้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเน้นในส่วนของฉากแอคชั่นแล้วก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับโดยเฉพาะตัวละคร Black Adam ได้โชว์พลังโบบะสู้กับตัวละคร Justice Society ด้วยนะครับซึ่งทำออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ดูเดือดเร้าใจเลยนะครับแต่แน่นอนว่าในส่วนสิ่งที่เขาเน้นก็คือฉากแอคชั่นนะครับมันก็เบาบางนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือเกี่ยวกับพวก story หรือการนำเสนอ message ต่างๆเกี่ยวกับภาพยนตร์ค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับเขาเขาไปเน้นในส่วนของฉากแอคชั่นแล้วกันอ่านี่คือความรู้สึกสำหรับผมเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Black Adam นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าวิดีโอตัวนี้ก็จะมีการรีวิวสำหรับผมนะครับมีทั้งการพูดถึงข้อดีข้อเสียตามสไตล์ของผมแล้วกันเท่าที่ผมจะมองออกนะครับเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะแน่นอนว่าจะไม่มีการสปอยหรือว่าไม่มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับไว้ใจเลยนะครับว่าคุณจะดูวิดีโอนี้ตัวนี้โดยที่ไม่มีการสปอยนั่นเองนะครับอ่ะ ทีนี้ขออนุญาตแนะนำในส่วนของภาพยนตร์กันก่อนนะครับภาพยนตร์เรื่อง Black Adam นะครับได้ผู้กำกับนะครับก็คือคุณเอ่อจามจาเมลนะครับโคเล็กเชอร่านะครับก็คือผู้กำกับที่เคยกำกับภาพยนตร์เรื่อง Jungle Cruise อ่าผจญภัยล่องป่านั่นแหละนะครับก็มากำกับภาพยนตร์เรื่อง Black Adam ด้วยนะครับส่วนพระเอกของเรื่องหรือว่านักแสดงนำหลักของเรื่องนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เห็นในโปสเตอร์เด่นเป็นตรางานอยู่แล้วนะครับก็คือ The Rock Dwayne Johnson นั่นเองนะครับมารับบทเป็น Black Adam หรือว่าชื่อจริงเขาคือ Teth Adam นั่นเองอ่านะครับทีนี้ ขออนุญาตแนะนำนักแสดงในส่วนของฝั่งของ Justice Society นะครับที่จะมาต่อกรกับตัวละคร Black Adam ด้วยนะครับท่านแรกก็คือคุณ Aldous นะครับ Hodge รับบทเป็น Hawkman อ่านะครับท่านต่อมาก็คือคุณ Pierce Brosnan อ่าชื่อคุณคุณไหมนะครับพยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยแหละครับมารับบทเป็น Doctor Fate อ่าถ้าใครที่ไม่รู้ว่า Doctor Fate เป็นใครก็คือเป็น Doctor Strange ของฝั่งเอ่อ ดี ซี Comic แล้วกันนะครับการใช้พลังเวทโบบาโบบานะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้โอ้โหทำออกมาได้ดูอลังการดีนะครับ ท่านต่อมานะครับคุณโนอาเซนเทรโนนะครับรับบทเป็นอะตอมสแมชเชอร์ตัวละครที่สามารถขยายได้ยืดหดได้นั่นเองนะครับส่วนท่านต่อมานะครับคุณควินเทสซ่านะครับสวินเดลนะครับรับบทเป็นไซโคลนตัวละครที่ใช้พลังลมนั่นเองนี่คือตัวละครฝั่งของ Justice Society แล้วกันอ่านะครับอ่าแนะนำอีกท่านหนึ่งแล้วกันก็คือคุณซาร่าซาชินะครับ ก็มารับบทเป็นอาเรนาโทเมสนะครับเป็นตัวละครที่ปลุกแบล็กอดัมขึ้นมานะครับจากความหลับไหลนั่นเองนี่คือนักแสดงก็ประมาณนี้แหละกันนะครับก็ไม่ได้นำท่านอื่นไปก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับทีนี้มาพูดถึงเนื้อเรื่องย่อนะครับเนื้อเรื่องย่อสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Black Adam ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมันก็จะพูดถึงตัวละคร เอ่อ Black Adam นะครับย้อนกลับไปประมาณ สามถึงสี่ พันปีเลยนะครับที่เอ่อเมืองคันดะก็คือเมืองสมมุตินั่นเองนะครับที่ถูกกดขี่โดยราชาของเมืองแล้วกันนะครับที่โอ้เอาคนเนี่ยไปเป็นทาสเลยนะครับแล้วก็ถูกปลดแอกด้วยตัวละคร Black Adam ที่ได้พลังจากพ่อมดชาแซมมันเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ได้ใช้พลังโทสะของเขาแก้แค้นไอ้ราชาของเมืองแล้วกันนะครับแล้วก็ระเบิดพลังออกไปนะครับจน มาถึงปัจจุบันนะครับ สี่พัน ปีต่อมานะครับตัวละครอาเรนาเลยครับพยายามตามหามงกุฎแห่งราชานะครับแต่ก็จับพลัดจับผลูได้ไปปลุกตัวละคร Black Adam นะครับจากความหลับไหลนั่นเอง สามถึงสี่ พัน ปีตื่นขึ้นมาแล้วก็ตัวละคร Black Adam ก็ได้ระเบิดพลังออกมานั่นเองนะครับซึ่งนี่แหละก็จับพลัดจับผลูทำให้กลุ่ม Justice Society นะครับที่จับตามองอยู่แล้วว่าเฮ้ยไอตัวละครนี้มีพลังสูงด้วยแล้วก็ทำร้ายผู้คนแล้วก็ทำร้ายเมืองด้วยนะครับก็เลยทำให้ไอกลุ่ม Justice Society ต้องมาหยุดยั้งแล้วก็จับตัวไอตัวละคร Black Adam นี้นะครับก็เป็นการต่อสู้กันโบ๊ะบ๊ะนะครับระหว่าง Justice Society แล้วก็กลุ่มของ Black Adam นั่นเองตัวละครตัวนี้นะครับก็ต้องลองไปลุ้นกันดูนะในโรงภาพยนตร์นะครับผมพยายามไม่ไม่สปอยเนื้อเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับฉากแอคชั่นที่แบบว่าโอ้โหสุดมันเลยนะครับซูเปอร์ฮีโร่สู้กันโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะอย่างนี้นะครับซึ่งทีนี้ขออนุญาตพูดถึงความรู้สึกกันก่อนนะครับเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้แบบไม่สปอยสำหรับผมเลยนะครับหนังเรื่องนี้นะครับหนังเรื่องเอ่อ Black Adam นะครับใครที่ชื่นชอบในส่วนของ visual นะครับหรือว่าแอคชั่นมันๆนะครับซึ่งภาพยนตร์นี้จัดหนักจัดเต็มผมมองเลยว่าโอ้โหหนังเรื่องนี้นี่แอคชั่นนี่ใส่ยับยับเลยนะครับโดยเฉพาะตัวละคร Black Adam นะครับไม่ว่าจะเป็นการโชว์พลังสายฟ้าการบินด้วยความเร็วนะครับหรือว่าการที่ ตัวละคร Black Adam ต้องมาต่อกรกับกลุ่ม Justice Society นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของภาพยนตร์เลยนะว่าโอ้โหซูเปอร์ฮีโร่สู้กันโบ๊ะบาโบ๊ะบานะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เสิร์ฟฉากแอคชั่นออกมาทำออกมาได้อย่างดีเลยนะครับแต่ไอที่ผมบอกว่าดีนี่อาจจะยังไม่เนียบเลยนะโดยเฉพาะพวกพวกซีจง ซี จี อะไรต่างๆนะครับซึ่งไอตรงนี้นี่แน่นอนว่าทำออกมาได้ดีแต่อาจจะยังไม่เนียบระดับเนียบขนาดนั้นนะครับซึ่งในภาพรวมเนี่ยแอคชั่นโอ้โหขายขายได้อย่างเต็มที่เลยภาพยนตร์เรื่อง Black Adam นะครับก็คือในส่วนของภาพยนตร์นี่ก็คือหันครึ่งไปเนี่ยโอ้โหแน่นอนว่าใส่ในส่วนของฉากแอคชั่นจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ แต่ก็อย่าพูดถึงว่าเฮ้ยแอคชั่นมันดีแต่ส่วนที่ทำให้ภาพยนตร์นี้มันเบาบางเหลือเกินนะครับก็คือในส่วนของ story หรือว่าเรื่องราวหรือว่า message ที่เขาใส่เข้ามาในภาพยนตร์แน่นอนนะครับว่าเขาไปเน้นในส่วนของฉากแอคชั่นแต่นั่นแหละฉากแอคชั่นมันก็เลยทำให้ weight น้ำหนักระหว่าง story หรือว่า message ที่เขาใส่เข้ามาในภาพยนตร์ค่อนข้างที่จะน้อยตามไปด้วยนะครับก็เลยทำให้ภาพยนตร์นี้ใน story อาจจะดูแบบเฉยๆไหมเกี่ยวกับการปูตัวละครซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ขึ้นมาก็ต้องเรามีการเล่าผุงปูมหลัง flashback กลับไปนะครับหรือว่า message อะไรต่างๆ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่อนข้างที่ดูเบาบางไปไม่ว่าจะเป็นวิธีการของ Black Adam ที่มันสวนทางกับ Justice Society นะครับเพราะเขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไงแต่ Black Adam พยายามพูดถึงตัวเองว่าไม่ใช่ฮีโร่เลยนะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของ ต่างๆนะครับเกี่ยวกับตัวละคร Black Adam นะหรือว่าการปลดแอกของเมืองคันดะนะครับที่ถูกแบบว่าถูกกดขี่มานะครับซึ่ง message ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเบาบางไปนะครับหนังพยายามขยี้นะแต่ก็ทำให้ผมไม่ได้ว่าสัมผัสได้ว่าเมืองเนี่ยมันถูกกดขี่ยังไงนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้แหละ message ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเบาบางไปตามเลยนะครับแต่ก็ในหนังเขาเน้นไปในส่วนของ ฉากแอคชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น visual ซี จี ต่างๆทำออกมาได้ดีเลยนะครับหรือว่าการแสดงของ The Rock นี่มีทั้งการแสดงดราม่าด้วยนะครับแต่แน่นอนว่าบางคนอาจจะมองว่าโอ้โห The Rock ก็คือ The Rock เนี่ยเรามองมองไปที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเขาเขาเป็นตัวละคร Black Adam นะมันคือ The Rock ที่มีพลังสายฟ้ามัน The Rock ที่มันมีพลังเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับใครจะสู้มึงได้วะ <laughs> ประมาณนั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็อาจจะมองเป็นข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่ความรู้สึกสำหรับผมหนังเรื่องนี้เน้นแอคชั่นใครที่ชอบแอคชั่นแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะตัวละครซูเปอร์ฮีโร่สู้กันระเบิดภูเขาเผากระท่อมเผาเมืองกันไปนะครับทำลายเมืองกันไปภาพยนตร์นี้ตอบโจทย์ตรงนั้นได้อย่างเต็มที่เลยนั่นเองนะครับนี่ความรู้สึกสำหรับผมและกันเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะทีนี้ขออนุญาตพูดถึง ในส่วนของการรีวิวกันบ้างนะครับรีวิวหรือว่าพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างตามสไตล์ของผมนะครับอย่างแรกผมขออนุญาตพูดถึงข้อดีจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็คืออย่างแรกในส่วนของแอคชั่นแล้วกันไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับใครที่อยากไปเสพแอคชั่นหรือว่า visual effect เนี่ยกับภาพยนตร์เรื่องนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเกี่ยวกับ ในส่วนของฉากแอคชั่นไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ต่อยกันการโชว์พลังของตัวละคร Black Adam นะครับหรือว่าในช่วงท้ายก็โอ้โหใส่เข้ามาได้อย่างโบบะ ซี จี อะไรต่างๆเต็มที่เลยนะครับหรือว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนสำหรับผมนะผมมองว่าเป็นข้อดีก็คือในส่วนของ Justice Society นะครับตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ที่ใส่เข้ามาผมว่าไอ้ตรงนี้มันไม่เวิ้นเวอร์ไปว่ะมันไม่ต้องแบบว่าต้องไปแนะนำฉันทำนู่นทำนี่ได้บ้างนะครับตัวละคร Justice Society ใส่เข้ามาแบบว่าไม่ไม่ได้ว่ายัดเข้ามานะครับเพื่อที่ให้แบบว่ามาสู้กับตัวละคร Black Adam อย่างเดียวนะครับเขา เออใส่เข้ามาแล้วแบบแนะนำไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ซัดกับตัวละคร Black Adam ได้เลยนะก็คือเขาไม่เวิ้นเวอร์ที่จะแนะนำตัวละครนี้แล้วก็ถือว่าไอ้ตัวละครเอ่อ Justice Society ไม่ได้ถือว่ายัดเข้ามานะครับผมว่าจังหวะมันกำลังพอดีเลยนะสำหรับตัวละครพวกซูเปอร์ฮีโร่ที่สู้กันมานะครับก็นี่แหละหรือว่าในส่วนของคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับหรือว่างาน ซี จี หรือว่าฉากแอคชั่นอะไรต่างๆทำออกมาได้ดีเลยนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่เนียบนะไอ้ที่ผมบอกว่าดีก็คือโอ้โหการดีไซน์ฉากแอคชั่นต่างๆทำออกมาได้ต่างเต็มที่เลยนะครับระเบิดภูเขาก็ร่อมกันไปแต่ไม่ได้ว่าเนียบนะบางฉากก็อาจจะมีแบบ ฉากหลังหรือว่าการต้องใช้ quick cut ในการที่จะ เน้นในส่วนของหลบ ซี จี ต่างๆ มันก็มีด้วยนะครับประมาณนั้นนั่นเองนะส่วน sound ประกอบนะครับผมมองว่ากลางๆแล้วกันนะครับไม่ได้ถือว่าเด่นมาก แต่ก็ไม่ได้ถือว่าโดดเกินไปจนไม่เข้ากับภาพยนตร์นะครับมีจุดที่มันโอเคอยู่ แล้วก็มีจุดที่มันแบบว่าอ่ะก็พอใส่เข้ามาได้ sound ประกอบหรือ visual effect อะไรต่างๆนะครับประมาณนั้นแล้วกันนะหรือว่าการแสดงในส่วนของ The Rock ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างกลางๆแล้วกันนะครับ The Rock เขาก็พยายามที่ เน้นใน การใช้อารมณ์มากขึ้นนะครับ มี story หรือว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละคร Black Adam นะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าดูไปเรื่อยๆนะ เราก็จะมองว่า เฮ้ย มันเป็นหนัง The Rock มันไม่ใช่หนัง Black Adam อะไรประมาณนั้น มันก็มีด้วยนะครับ อันนี้คือ casting ตัวละครแล้วกัน ส่วนนักแสดงท่านอื่น โดยเฉพาะตัวละครเอ่อ Justice Society ผมชอบ Doctor Fate มากที่สุด เออมันดูอลังการดีเว้ยไอตัวละครนี้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อดีของภาพยนตร์เรื่องนี้นะ แต่ทีนี้ขออนุญาตพูดถึงอีกมุมมองหนึ่งด้วยนะครับ เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าผมจะมาอวยอย่างเดียวนะ ผมจะแบบโอ้โหมันหนังมันขายแอคชั่นผมก็ชอบแอคชั่นนะ แต่ไม่ใช่ว่าจะมาอวยแบบโอ้โหสิบเต็มสิบอะไรจะไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ใช่นะครับ ผมขออนุญาตพูดถึงอีกมุมมองหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนนะครับว่าคะแนนฝั่งคำนักวิจารณ์หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Rotten Tomato หรือ ไอ เอ็ม ดี บี ค่อนข้างที่อยู่ในระดับเอ่อเนี่ยตามที่ผมได้แปะ ในส่วนของเนี่ย Rotten Tomato ไว้นะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่ถูกใจนักวิจารณ์นะครับ แต่ฝั่งคนดูค่อนข้างที่จะเฮ้ย enjoy ได้ว่าหนังนี้สนุกเอามันได้นะครับ ซึ่งนี่แหละผมขออนุญาตพูดถึงอีกมุมมองนึงแล้วกัน หรือว่าข้อเสียสำหรับภาพยนตร์จุดสังเกตของภาพยนตร์ว่ามีอย่างไรกันบ้างนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Black Adam นะแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เขาขายก็คือฉากแอคชั่นแล้วนะครับ แต่ทีนี้เวลา weight น้ำหนักหรือว่าการที่จะให้น้ำหนัก balance ของกับภาพยนตร์นะครับ ไม่ใช่ว่าจะขายแอคชั่นอย่างเดียวนะ story นะครับหรือว่าเนื้อเรื่องเรื่องราวของ message ที่เขาสื่อสารออกมาในภาพยนตร์ค่อนข้างที่จะเบาบางไปด้วยนะครับ มันเป็นดาบสองคมนะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นการพูดถึงตัวละคร Black Adam ที่มันเป็นหนังเดี่ยวไง มันก็ต้องมีการปูที่ไปที่มาของตัวละคร Black Adam ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับผมผมพอมีความรู้พอมีพื้นฐานว่าตัวละคร Black Adam มันมายังไงแล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้รู้เรื่องนะครับ ก็จะมองเป็นดาบสองคมเลยว่าเออมันซ้ำซากไปไหมตัวละครที่แบบว่าต้องสูญเสียลูกสูญเสียเมีย แล้วก็ต้องใช้พลังโทสะตัวเองมาล้างแค้นอะไรประมาณนั้นนะครับ อาจจะดูซ้ำซากไปไหมในตัวของ story ตัวนี้นะครับ แต่ก็เข้าใจได้ว่าเขาต้องปูคนที่ไม่ได้รู้เรื่องมาก่อนนะครับ หรือว่า message อีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่เขาใส่เข้ามาแต่น่าเสียดายว่าเขาไม่ได้ขยี้ในตรงนี้ก็คือทิศทางของตัวละคร Black Adam นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีพลังมากนะครับ แต่ทิศทางในการที่จะต่อสู้กับเหล่าร้ายนะครับ เขาค่อนข้างมีความเด็ดขาด แล้วก็ใช้กำลังมากกว่าที่จะใช้แบบความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไงอ่านะครับ Justice Society เขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่เขาจะไม่ฆ่าคนไง แต่ Black Adam นี่ไม่ใช่ เป็นทิศทาง ที่มันสวนทางกันนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้message ตรงนี้เขาไม่ได้ขยี้สักเท่าไหร่ ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเทาๆนะไอ้ไอ้ตรงนี้แต่เขาไม่ได้ขยี้เท่าไหร่สำหรับภาพยนตร์นะครับ ว่าทิศทางของการที่จะทำภารกิจลุล่วงนะครับไอ้ตัว Black Adam เนี่ยอาจจะฆ่าคนเยอะเลยอ่านั่นเองนะครับ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่มันเบาบางเบาบางที่สุดนะครับสำหรับผมเกี่ยวกับการ message ที่เขานำเสนอก็คือเรื่องของการปลดแอกของเมืองคันดะนั่นเองนะครับว่าไอ้ตรงนี้ผมมองว่าโอ้มันมัน message ที่เบาบางก็คือ freedom นั่นเองมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้อ่าคล้ายๆ slot machine นะ ซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับหนังพยายามที่จะขยี้นะครับเกี่ยวกับ freedom การปลดแอกของชาวคอนดะนะครับว่าเมืองนี้มันถูกกดขี่นะครับแต่สิ่งที่นำเสนอในส่วนของภาพยนตร์การถูกกดขี่มันเป็นยังไงวะหรือว่าไอ้เมืองนี้มันถูกกดขี่ยังไงในปัจจุบันนะครับซึ่งมันมีการพูดถึงเฉยๆแต่ก็ไม่ได้แบบว่าทำให้เราได้อินในส่วนของการปลดแอกของเมืองคันดะนั่นเองนะครับว่าไอ้ตัวละคร Black Adam เนี่ยมันปลดแอกยังไงนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ message ตรงนี้มันเบาบางเบาบางก็เลยเสียดายว่าไอ้ story หรือ message ตรงนี้หรือการนำเสนอตรงนี้มันค่อนข้างที่จะดูด้อยลงไปนะครับเมื่อเทียบกับแอคชั่นแล้วนะอ่านั่นเองนะครับซึ่งนี่แหละว่าก็เป็นในส่วนของข้อเสียนะครับหรือแม้กระทั่ง visual effect เหมือนที่ผมบอกไปนะครับถึงแม้ว่ามันจะดีไซน์ออกมาดีแต่บางฉากมันก็จะดูแบบเอ้ยไอ้พวกฉากเอ่อพื้นหลังอะไรต่างๆมันยังดูเป็นก้อนอยู่ไหมอ่านั่นเองนะครับยังยังดูแบบแบบ ซี จี หลอกๆอยู่นะครับหรือแม้กระทั่ง อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าอาจจะมองเป็นข้อเสียก็ได้นะครับโดยตัวของนักแสดงก็คือ The Rock นั่นเองนะครับเราอาจจะไม่ได้มองว่าตัวละครนี้เป็น Black Adam เป็น The Rock ที่มันมีพลังซูเปอร์ฮีโร่นั่นเอง <laughs> อันนี้อาจจะมองได้ว่าเออ The Rock ก็คือ The Rock นั่นเองอ่านะครับนี่แหละก็คือประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียตามสไตล์ของผมนะก็ถ้าสมมุติผมจะให้คะแนนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมขออนุญาตให้ประมาณกลางๆแล้วกันกลางๆกลางๆสำหรับผมนี่ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดกว่าๆนะครับเจ็ดเจ็ดกว่า เจ็ดจุดห้า นะครับหนังที่ดูสนุกดูบันเทิงได้อีกเรื่องนึงนะครับแต่แน่นอนว่า story ถ้าคนที่ไม่ได้คิดเกี่ยวกับพวกเรื่องราวว่าโอ้โหต้องมีฉากดราม่าต้องมีการที่จะทำให้เราอินกับตัวละครนี้โอ้โหมันคืออะไรว่าตัวละครนี้มันมีมิติอย่างไรนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้อาจจะดูไม่ได้ว่าเป็นจุดเด่นสำหรับภาพยนตร์ภาพยนตร์มันเน้นในส่วนของฉากแอคชั่นแล้วกันอ่านะครับถ้าใครที่ใฝ่หาความดราม่าใฝ่หาว่าตัวละครนี้ต้องมีมิติมากขึ้นหนังเรื่องนี้ต้องมากอบกู้ ดีซี มากขึ้นนะครับอันนั้นคาดหวังไปเยอะไปนะหนังเรื่องนี้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นดูสนุกดูเอามันได้อีกเรื่องนึงนั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะคะแนนผมขออนุญาตประมาณเจ็ดกว่าหรือว่า เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับไม่ได้ถือว่ามากไปไม่ได้ถือว่าน้อยไปไม่ได้ถือว่าแย่จนดูไม่ได้นะแต่ผมว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างที่เสิร์ฟแอคชั่นเข้ามาอย่างเต็มที่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผิดพลาดประการใดมีอะไรไม่ถูกใจไปขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับอันนี้คือมุมมองสำหรับผมแล้วกันสำหรับภาพยนตร์มี end credit หนึ่งตัวอย่าลืมดูแล้วกันนะครับว่าเซอร์ไพรส์กันหรือเปล่านะครับ end credit สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Black Adam นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับใครชื่นชอบก็กดไลค์กันไปนะครับใครที่แบบว่าเอ่ออยากที่ติดตามผมก็กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณขอบคุณสำหรับการรับชมในวิดีโอตัวนี้นะครับใครชอบกดไลค์ ใครใช่กดแชร์นั่นเองนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Black Adam ที่ผมมารีวิวให้ฟังก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งใครชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ใครจีดีก็ subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับ channel เล็กวันนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยในที่นี้ด้วยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับเย้